อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาในด้านเศรษฐกิจกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่องพัฒนาการปกครองของอยุธยานะคะ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะคะ อยุธยาเป็นราชธานีเป็นเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี และมีกษัตริย์รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ อยุธยามีแม่น้ำสามสายไหลผ่านก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี และก็แม่น้ำป่าสัก ทีนี้เรามาดูในด้านเศรษฐกิจของอยุธยากันนะคะ อยุธยามีรากฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือการเกษตรทำให้มีอาหารอย่างเช่น ข้าว พืชผักชนิดต่างๆ และทรัพยากรธรรมชาติที่เพียงพอและพึ่งตนเองได้ เนื่องจากมีที่ราบลุ่มใช้ทำนาอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ก็ยังมีกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารซึ่งหาได้จากแม่น้ำลำคลองทั่วไป กรุงศรีอยุธยามีความอุดมสมบูรณ์เพราะตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูก พืชที่นิยมปลูกมากก็คือข้าวและพืชพันธุ์ต่างๆ ส่งผลให้อยุธยาผลิตอาหารได้เพียงพอกับจำนวนของประชากร ต่อไปนะคะ ลักษณะทางเศรษฐกิจของอยุธยา การค้าเรามาดูการค้าก่อนนะคะ เนื่องจากทำเลที่ตั้งของอยุธยาสะดวกแก่การคมนาคมทางน้ำ ทางน้ำนะคะ สมัยก่อนยังไม่มีถนนที่เป็นราบพื้นราบเรียบนะคะ ฉะนั้นทางน้ำเป็นทางที่สะดวกที่สุดนะคะ และอยู่ไม่ห่างจากปากแม่น้ำ การนำสินค้าเข้าและออกทางทะเลทำได้สะดวก กรุงศรีอยุธยาจึงเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญนะคะ ในสมัยนั้น กรุงศรีอยุธยาและบริเวณรอบเกาะเมืองอยุธยามีตลาดอยู่มากมาย แต่อาจแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือตลาดบกและตลาดน้ำ ตลาดบกบางส่วนมักขายของใช้เรียกว่าป่าอย่างเช่น ป่าโทนขายเครื่องดนตรี ป่าตองขายเครื่องทองเหลือง และป่าถ่านก็คือขายถ่าน ส่วนตลาดน้ำมักขายของที่ใช้บริโภคอย่างเช่น ข้าว เกลือ ปลาแห้ง น้ำมันพืช ขนม และผลไม้ต่างๆ ซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายสินค้าเหล่านี้ค้าขายโดยได้โดยเสรี สินค้าอาจจะมีสินค้าบางประเภทนะคะ ที่ทางราชการจะประกาศว่าเป็นสินค้าต้องห้าม คือเป็นสินค้าที่ผูกขาดโดยพระ โดยกรมพระคลังสินค้าอย่างเช่น ไม้กฤษณา ไม้ฝาง งาช้าง รังนก เป็นสินค้าที่พ่อค้าอยุธยาจะขายแก่ชาวต่างชาติโดยตรงไม่ได้นะคะ ขณะเดียวกันพ่อค้าชาวต่างชาติจะขายสินค้าบางชนิดแก่ชาวอยุธยาโดยตรงก็ไม่ได้เช่นกัน อย่างเช่นแร่เงิน เครื่องเคลือบทองแดง อาวุธปืนนะคะ สินค้าเหล่านี้จะต้องทำการซื้อขายกับกับกรมพระคลังสินค้าเท่านั้น การค้าในสมัยกรุงศรีอยุธยามีลักษณะแบบผูกขาดเนื่องจากว่ามีพ่อค้าต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นพ่อค้าจีน อินเดีย อิหร่าน อาหรับ โปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศส สินค้าบางชนิดเป็นสินค้าหายาก ถ้ากรมพระคลังสินค้าผูกขาดจะทำให้ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น สินค้าบางชนิดอย่างเช่น อาวุธปืน อาวุธปืน ถ้าปล่อยให้มีการซื้อขายอย่างเสรี อาจจะเป็นอันตรายต่ออำนาจทางการเมืองภายใน ดังนั้นการค้าขายสินค้าต้องห้ามจึงต้องผ่านการตรวจสอบจากกรมพระคลังสินค้าเท่านั้น ทีนี้เรามาดูนะคะว่าอยุธยามีอะไรบ้างนะคะ เศรษฐกิจอยุธยาขึ้นอยู่กับสินค้าเกษตร หัตถกรรม และการค้ากับต่างประเทศ สินค้าสำคัญของอยุธยามีมะพร้าว หมาก อ้อย พริกไทย และก็ฝ้าย งานหัตถกรรมที่สำคัญได้แก่ ได้แก่ จักสาน ทอเสื่อ ตีเหล็ก แกะสลัก เครื่องเงิน เครื่องทอง และก็เครื่องดินเผา เครื่องสังคโลก ปัจจัยส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจในสมัยอยุธยานะคะ เมื่อกี้เราบอกไว้แล้วว่าอยุธยาตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลาง มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านจึงเหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ เราดูแผนที่ไปด้วย อยุธยาไม่ไกลจากอ่าวไทยทำให้มีการค้าขายกับต่างชาติได้สะดวก มีการสนับสนุนให้ชาวต่างชาติเข้ามาค้าขาย ต่อไปเจ้ากรมพระคลังสินค้า คุ้นๆไหมคะอ่า เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้เข้าใจนะคะ เจ้ากรมพระคลังสินค้าก็คือเจ้ากรมโกษาธิบดี ซึ่งเรียกกันว่าในสมัยนั้นนะคะ พระคลัง พระคลังที่มีชื่อเสียงก็คือออกยาโกษาธิบดีปานนะคะ รูปทางขวามือของนักเรียน ซึ่งส่วนรูปทางซ้ายมือของนักเรียนเป็นรูปภาพของนักแสดงนะคะ ใน เอ่อ เรื่องที่โด่งดังมานะคะ นักเรียนจำได้นะคะ ท่านผู้นี้เคยเป็นหัวหน้าคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศสในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ถ้าใครเคยดูละครนะคะ ก็จะพอเข้าใจนะคะ หน้าที่ของพระคลังก็คือเกี่ยวข้องกับงานด้านการหารายได้ การใช้จ่าย แล้วก็การติดต่อค้าขาย การทูตลักษณะเด่นของเศรษฐกิจอยุธยาก็คือการค้ากับต่างชาติ ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญ ความรุ่งเรืองทางการค้าทำให้กรุงศรีอยุธยากลายเป็นเมืองท่านะคะ กลายเป็นเมืองท่าและศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจก็คือเมื่อกี้ที่เราบอกแล้วก็คือทำเลที่ตั้งของอยุธยา มีแม่น้ำลำคลองมากมาย และมีที่ตั้งไม่ไกลจากทะเล ทำให้อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาค สามารถติดต่อค้าขายกับดินแดนภายในและภายนอก การติดต่อค้าขายกับอาณาจักรใกล้เคียงและต่างชาติทำให้อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ อยุธยามีทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย อย่างเช่น ป่าไม้ แร่ สัตว์ป่า ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เป็นที่ต้องการของพ่อค้าชาวต่างชาติ ระบบเงินตราและการเก็บภาษีนะคะ การขยายตัวทางการค้าทำให้อยุธยาพัฒนาระบบเงินตราเพื่อใช้ซื้อสินค้าจากต่าง ทำให้อยุธยานะคะได้ ผลิตเงินเพื่อใช้ซื้อสินค้าต่างจากการนำสิ่งของมาแลกเปลี่ยนกันดังเป็นที่เคยมานะคะ เงินตราอยุธยามีหลายชนิดอย่างเช่น เบี้ยนะคะ เบี้ยซึ่งเป็นหอยชนิดหนึ่งมีค่าเป็นเงินปลีก เงินพกด้วงที่ทำจากโลหะเงินนะคะ ระบบเงินตราทำให้การค้าหมุนเวียนและกระจายออกไปอย่างกว้างขวาง รายได้ของอยุธยาที่สำคัญมาจากการค้าจากต่างประเทศและการเก็บภาษีอากร ภาษีที่สำคัญได้แก่นะคะ มาดูตรงนี้ก่อน ภาษีที่สำคัญนะคะ อันแรกเรียกว่าจักอบหรือว่าจังกอบนะคะ เป็นภาษีผ่านด่านที่รัฐจะเก็บจากสินค้า ส่วนใหญ่จะเก็บหนึ่งส่วนจากสินค้าสิบส่วนเรียกว่าสิบชักหนึ่ง อ่า ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือ อ่า ร้อยละสิบนะคะ มีสินค้าอยู่ร้อยบาทหักไปสิบ สิบบาทนะคะ หรือเก็บตามพาหนะที่นำสินค้าผ่านด่านอย่างเช่นเรือ เรือนะคะ เรียกค่าปากเรือ เรือมาสิบลำนะคะ อยุธยาก็จะเก็บหนึ่งลำไว้เป็น ภาษีนะคะ อากรเป็นภาษีที่เก็บจากการประกอบอาชีพของราษฎร อย่างเช่น อากรค่านา เก็บเป็นข้าวนะคะ เก็บเป็นข้าว ข้าวฉางหลวง เรียกว่าหางข้าว อากรสวน เก็บจากผู้มีอาชีพทำสวนและทำไร่นะคะ มีอีกนะคะ ฤชาเป็นรายได้ที่เก็บจากค่าธรรมเนียมหรือการให้บริการแก่ประชาชน อ่า อันนี้คล้ายๆกับปัจจุบันเลยนะคะ ส่วยแรงงานก็คือรายได้ที่เก็บจากการไม่ไปเข้าเวรของไพร่ จึงต้องส่งสิ่งของมาทดแทนการเข้าเวร สมัยก่อนจะมีการแบ่งชนชั้นนะคะ ชนชั้นไพร่นะคะ อ่า ชนชั้นไพร่ก็ต้องเข้า เข้าวังหรือว่าเข้าเมืองหลวงนะคะ เพื่อทำงานนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากไปก็ต้องจ่าย ในสมัยนั้นจะ จะต้องจ่ายเดือนละสองบาทนะคะ สองบาทนี่มีค่าเยอะมากนะคะ ในสมัยก่อน รายได้จากกรมพระคลังสินค้านะคะ เป็นรายได้ที่กรมพระคลังสินค้าควบคุมและต้องห้าม อ่า เป็นสินค้าที่ ที่เราได้พูดกันเมื่อกี้นะคะ เป็นสินค้าที่นำเข้าและส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะ เรียนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำใบงานนะคะ ทำใบงานเสร็จแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ คุณครูหวังว่า เรียนวันนี้นักเรียนจะเข้าใจและทำใบงานได้นะคะ เจอกันใหม่ ในคาบต่อไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์